สวัสดีพ่อมดแม่มดและเหล่ามักเกิลทุกท่านนะครับ ผม AzzarAZakura อยู่กันในเกม Harry Potter Magic Awakened เช่นเคยนะครับ อ่ะ ก็กลับมาอีกแล้ว <laughs> คลิปนี้จะเป็นคลิปแบบว่ากิจกรรมเนี่ยจบไปแล้วนะฮะ แต่ว่าเราจะเก็บไว้เป็นความทรงจำอันสวยงามเนาะ เออ ว่าซากุระเนี่ยได้ทำหมวกแบบไปยังไงบ้างนะฮะ แล้วก็กิจกรรมเนี้ยมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับ ก่อนอื่นเรามาที่เอ่อ ด็อบบี้ตัวเนี้ยชื่อว่า Grabby หรือเปล่า เอ่อ เราก็มาที่ร้าน Grabby Shop นะฮะ เขาน้องเนี่ยจะมีขายวัตถุดิบในการทำหมวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลวดลายของหมวกนะครับ ก็คือ อ่า ตัว fabric นะฮะ เป็นตัวแบบ ตัว ตัว ตัวหมวกนั่นเองนะฮะ ว่าจะเป็นลายไหน แล้วก็ตัวนี้เป็นวัตถุดิบต่างๆนะครับ จะมีโควต้าต่างกันเนาะ เอ่อ เนี่ย บางชุด ชุดนี้ก็จะเป็น limit เนี่ยที่ สิบหก ชิ้นนะครับ แล้วก็ อ่า ที่ผมซื้อไป limit ยี่สิบเอ็ด ชิ้น จะเป็นเกี่ยวกับพวกขอบหมวกต่างๆนะครับ แล้วก็นี้จะเป็นแบบ เอ่อ วัตถุดิบแบบประมาณพวกตรงไหนอะ ตรงแกนตรงหมวกหรือเปล่า ตรงคอหมวกนะ ประมาณนั้น แล้วก็อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ พวงหรีดในการซื้อเนี่ย ตัวนี้จะเป็นแบบสุ่มนะครับ ก็คือวัตถุดิบอื่นๆที่แบบ อันนี้ต้องสุ่มเนาะ เพราะว่าทั้งหมดเลยอะ เราจะต้องสะสมให้ได้ครบ หนึ่งร้อยสิบเก้า ชิ้น ซึ่งการสะสมครบเนี่ย ได้อะไรรางวัลเพิ่มไหม บอกเลยว่าไม่ ไม่มี
Oh my God!
ไม่มีอะไรเพิ่มให้เลยนะ แม้แต่เจม ก็เพื่อความแบบปังบุริเย่ในการแต่งนะ ถ้าใครเป็นสายแบบชอบทำหมวก ชอบแบบออกแบบดีไซน์นะ เออ อันนี้คือแบบกิจกรรมนี้คือโคตรตอบโจทย์เลยทุกคน อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ผมได้ หนึ่งร้อยสิบแปด ชิ้นแล้ว เดี๋ยวผมขาดอีกแค่อะไรอ่ะ ขาดอะไรเอ่ย เดี๋ยวเลื่อนก่อน อืม คือของทุกอย่างเนี่ยนะครับ คือ อุ๊ย อ่ะ น้องโบดำ แสลงในใจ ก็เมื่อเราได้ของมาแล้วนะฮะ เราสามารถเพิ่มจำนวนได้นะครับ โดยการใช้ หนึ่งร้อย พวงหรีดเนี่ยในการซื้อนั่นเองนะครับ ต่อ ต่อวัตถุดิบ หนึ่ง ชิ้นนั่นเองนะฮะ ก็อย่างบางคนอยากทำหมวกดอกกุหลาบทั้ง ทั้งหมวกเลยอ่ะ เออ แบบแดง ดอกกุหลาบแดงแบบทั้งหมวกเลย ก็ไปซื้อเพิ่มได้นะฮะ แต่ทีนี้ หนึ่งหมวกเนี่ยเขาจะจำกัดนะฮะทุกคน ว่าเราเนี่ยสามารถใช้วัตถุดิบได้แค่ ยี่สิบ ชิ้นเท่านั้นในการทำหมวก หนึ่ง ใบนั่นเองนะฮะ แล้วก็ในการทำเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยออกแบบได้ทั้งหมด สาม หมวกเลยนะฮะ เออ เราสร้างเลยทั้ง สาม หมวกทุกคน ถามว่าสร้างไปทำไม เมื่อจบกิจกรรมแล้วนะครับ เราเนี่ยจะได้เลือก หนึ่ง ใบ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยนะฮะ เราเนี่ยจะได้เลือก หนึ่ง ใบจาก สาม ใบที่เราสร้างนะฮะ ที่เราออกแบบเอาไว้เนี่ย มาใช้จริงเนี่ย เออ ใช้ได้จริงเลย หนึ่ง ใบเท่านั้น เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ สร้างแบบอลังเวอร์วังไปเลยนะฮะ อืม อันนี้ผมก็จะเอา เอาให้ดูคร่าวๆเนาะว่า ในคลอ อันนี้ผมสร้างในคอมนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันสะดวกกว่าในการทำในโทรศัพท์นะ อืม คือแบบว่าเวลาเราจะหมุนองศาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือ คือมันแบบ มันหมุนได้แบบ เออ ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย องศาเลยหรือเปล่า เวอร์ ก็ คือ คือแบบ ค่อยๆทีละนิดนะทุกคน คือมันแบบ มันทำได้หมดเลยอะในการหมุนอะ แบบว่าจะเลยแบบเลยขอบแบบให้แบบน้องลงมาตรงปีกหมวกหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาทำเป็นกังหันน่ะ หรืออะไรอย่างเงี้ย คือทำในคอมนี่มันสะดวกกว่าแน่นอนนะฮะ อ่า เราก็เห็นเขาทำหูแมวนะฮะ เออ ประมาณนี้ หูแมวเนี่ยก็ยอดฮิตเลย เพราะว่ามันน่ารักไม่ไหว หรือจะเป็นแพนด้าคาบไผ่นะที่เราเห็นก็คือแบบ เออ นะ แล้วก็มีแบบลายอะไรอะ นกกระเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ที่เขาทำกันนะ แล้วก็เป็นแบบพวกวิว พวก เอ่อ หน้ากากแบบต่างๆนะครับ หรือจะเป็นแบบ อะไรนะ เป็นกระทงนะ บางคนออกแบบให้ไม่ใช่หมวกแล้วอะ โอ้ แกคือแบบว่า เป็น เป็นกระทงเลย ไม่ใช่หมวกพ่อมดใดๆแล้วอะ ที่ฉันเห็นนะคืองงมาก แล้วก็อะไรอะ แบบบางคนใส่แบบเป็นแมงมุมเนาะ โอ้ มองไกลๆเนี่ย คือเหมือนเอา เขาเรียกว่าอะไรอะ ปี๊บนะ ปี๊บแบบถังขยะหรือเปล่า เออ แต่ก็แบบเก๋ไก๋ไปอีกแบบนะ เป็น เป็นดีไซน์ของเขานะ เราไม่มีผิดไม่มีถูกไม่มีแบบไม่สวยนะ ทุกหมวกคือเป็นเอกลักษณ์ของ ของใครของมันนะ คืออยู่ที่ว่าพอใส่แล้วอะ เขาอยากให้ ให้คนเนี่ย คนอื่นมองว่าหมวกของฉันเป็นยังไงนะ อย่างสไตล์ฉันเนี่ยก็คือว่าจะต้องแบบ เอ่อ เรียบง่ายเนาะ เออ ดูเก๋ ดูโก้ แล้วก็แบบว่า ไฮแฟชั่น ร้อยเมตร สวยทุก สามร้อยหกสิบ องศา คือสวยทุกมุมแก แล้วก็มันจะต้องแบบว่า ยังไงอะ ดูแบบ elegant นะ เออ ดูแบบ ว้าว เห็นแล้วว้าวเลย อ่ะ อันนี้ก็เป็นแบบ finish look นะฮะ เป็นแบบที่สามนะครับ เอ่อ แต่แบบแรกเนี่ยก็คือสร้างเอาไว้แล้ว แต่รู้สึกว่ายังไม่โดนนะ แบบที่สามนี่คือรู้สึกว่าแบบว่า แบบมาดามซากุระ เออ แต่แบบที่สองนี่คือเราแบบไม่ค่อยตั้งใจนะ คือ <laughs> ตอนแรกอยากเป็นแบบสไตล์หิมะนิดนึง แต่รู้สึกว่าคนน่าจะทำเยอะ เออ แล้วรู้สึกว่าเราอยากจะแบบหนีออกจากทางโลก ไม่ใช่ คือเราจะแบบว่ามีความเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวเนาะ อันนี้เราก็เลยแบบสร้างแบบ แบบทำวันท้ายๆเลยนะ เออ แบบนะครับ โค้ดนี้น่าจะ น่าจะเอาไปใช้ไม่ได้แล้ว เพราะหมด หมด หมดเขตสร้างแล้วทุกคน แล้วก็ เอ่อ เนี่ย แล้วล่าสุดนะ ฉัน ฉันอยากจะสองจิตสองใจอยากได้หมวกน้องเพน เพนด้า เออ เพราะแบบเห็นคนทำแล้วแบบมันน่ารักไม่ไหวแก แต่ฉันสร้างตอนวันที่สามสิบเอ็ด ตอนสี่ทุ่ม แล้วคือฉันก็คิดว่าน่าจะรีตอนตีสี่อะไรอย่างงี้ใช่ปะ วันที่หนึ่งตีสี่อะไรอย่างเงี้ย สรุปห้าทุ่มจ้ะ คือระบบตัดเลย คือฉันเซฟล่าสุดคือฉันทำน้องแบบคาบไผ่อะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ <laughs> คือนางแบบ auto save ให้เราตอนที่แบบฉันกำลังแต่งปากน้องอยู่อะ แล้วก็คือแบบไม่เสร็จอะ แกคือแบบ เนี่ย อ่ะเนี่ย ประมาณนี้นะครับ แบบน้องแพนด้าที่ฉันแบบ
Oh.
สร้างไผ่ อ่ะ อันนี้เป็นเราพอ พอทำเสร็จ อ่ะ อันนี้นะหูแมวของคุณโย โย โยมินะ เราก็ไปก๊อปมานะครับ ซึ่งยังทำไม่เสร็จเลยอะ เราว่าจะทำเป็นแบบหน้าแมวอีกแบบหนึ่งนะฮะ เออ แต่แบบไม่เป็นไร สุดท้ายแล้วเราก็จะใช้ เราก็จะเลือกแบบที่สามนะครับ การเลือกเนี่ย พอเราเลือกปุ๊บนะฮะ เนี่ยเรา น้องกริปสบี้เนี่ยเขาจะแบบ
Whoa.
ว้าว เธอ มาทำงานด้านแฟชั่นไหม เออ เพราะมันสวยใช่ไหมล่ะ
Huh.
แฟชั่นก็แบบนี้แหละ มาเร็วไปเร็วอะนะ
Oh.
โอ้ ยาวไม่ไหว อ่านไม่ทัน กริสบี้ อ๋อ น้องชื่อกริปสบี้ กริปสปี้ ทุกคน โฮ้ยแก มันปังอยู่นะ ดูดิ ประมาณเนี้ย คือมันเลิศนะ เออ แล้วถ้าใครแบบว่าเลือกแล้วนะฮะ คือหมวกเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดคือเขาจะให้ระยะเวลาเราในการเลือกเนี่ย ถึงวันที่ สิบสาม กุมภานะฮะ เออ คือเลือกได้ทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ รอบแรกเนี่ย ถ้าเราใส่ปุ๊บ เราไม่พอใจ เออ เราไปคุยกับน้องกริปสปี้ได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ พอคุยรอบเนี้ย ถ้าเราชอบหมวกอันแรกที่เราเลือก เราก็เลือกอันเดิมไปเลยฮะ แต่ถ้าเราดันไปไม่ชอบ เราไปเลือกอีกอันนึง พอเรากดตกลงปุ๊บ เราจะแก้ตัวไม่ได้แล้วนะ โอ้โห คือเราจะกลายเป็นว่าเราจะได้หมวกอันที่เลือกรอบที่สองไปเลยนะฮะทุกคน เพราะ เพราะฉะนั้นระวังดีๆนะครับในการกดตกลงรอบที่สอง คือถ้าชอบรอบแรกที่เราเลือกรอบที่สองที่ไปคุยอีกครั้งเนี่ย ก็เลือกใบเดิมนะฮะ อย่าพลาด เออ อันนี้คือผมแบบตกใจเลยอะ ตอนแรกแบบเกือบไปเลือก ไปเลือกน้องแพนด้าที่สร้างไม่เสร็จแล้วนะ แต่แบบดีที่ว่าแบบ อ่านละเอียดนิดนึง เออ เกือบไปแล้วอะทุกคน อ่ะ อันนี้นะฮะ ก็มาให้ดูแบบว่าตอน พี วี พี เนี่ย ตอน Duel เนี่ยจะประมาณแบบซูมไกลนะฮะ ก็ได้อยู่เลยนะ น้องไม่หายไม่จมนะครับ แล้วก็โอ้โห คุณจาม จามจองยอนนะ เขาหมวกอลังการมากทุกคน เป็นแบบคลุมหน้าไปเลยอะ ศัตรูอะเห็นปะ คุณจะจำยอมนะ เออ แต่ชะอุ๊ย <laughs> เพื่อนแบบเซ็กตั้มว่าวอะ เนี่ย พอใส่หมวกนะทุกคน แบบมันจะมีกำลังใจในการเล่นอะ พันเปอร์เซ็นต์เลยนะ เออ ไม่เชื่อก็ดู ฉันแบบ skill อะไรก็ไม่มีพลาดนะ ไม่อะ เพื่อนไม่ใส่หมวก เซ็กตั้มพลาดแต่ฉันไม่พลาดจ้ะ พูดเลย มันแบบ มันเลิศเกิน อ่ะเดี๋ยวเราจะแบบว่า เห็นไหม ขนาดแบบน้ำสะอาดสะอาดอะ โดนทุกเม็ด เห็นปะ มันเลิศเกิน อ่ะ เนี่ยโกเลมยังโดน อ่ะ มันเวอร์ไม่ไหว เออ อ่ะเดี๋ยวดูนะ เขาจะทำอะไรอีกทีมหนึ่ง เนี่ย สตูไปไฟ แม่นไม่ไหว อีกรอบหนึ่ง มันแม่นเกิน เดี๋ยวก็เซ็กตามไปอีกรอบ โดนทุกเม็ด ไม่อยากจะเชื่อ แดเนียลก็ฮิวไม่พลาด เห็นไหม โอ้โห เข้ม คือหมวกไม่ หมวกเนี่ยคือไม่หายนะทุกคน คือใส่แล้วเด่นมาก เออ ถึงแม้ว่า เห็นไหม ขนาดว่าเพื่อนเราอะโดนปาไอ้ผงฟูเนาะ หัวตั้งขนาดนั้นอะ หมวกเรายังไม่หายเลยทุกคน เออ มันแบบ มันเลิศเกิน นะฮะ โอ้โห เทรสทอยแบบฉ่ำๆ เมื่อกี้ เมื่อกี้แบบใครดึงว่าว ไม่มี ไม่มีใครดึงว่าวทั้งนั้น เออ เนี่ย บอกเลยว่าปกติอ่ะเพื่อนจะชุบไม่ได้แล้วนะ แต่พอใส่หมวก ก็คือการชุบของเพื่อนก็คือแบบว่าชุบได้แน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เออ ก็อย่าลืมไปรับหมวกกันมาใช้นะฮะทุกคน เดี๋ยวเราก็โอ้ยแมตช์นี้ยาวนานนะจะสี่นาทีแล้วอะเออ จะจำยอมโดนเททอยไปหน่อยเออ อ่ะเดี๋ยวเราจะแบบ น้ำสะอาดฉ่ำๆนะฮะ เขาก็ไม่ยอมตุย ไม่มีใครสตูไปไฟพลาดทั้งนั้นเมื่อกี้มันเป็นแบบ พวกเธอตาฝาดเออ เป็นไง โอ้โหคือแบบ อะไรมันจะเป๊ะขนาดนั้นอะ ดึงอื้อหือเนี่ย ไม่มีพลาด บอกเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะโล่อื้อหือ โล่ยังไงให้แม่น เพราะว่าเราใส่หมวกยังไงล่ะ ดูดิโอ้โหเดี๋ยวฉันจะตุยแล้วทุกคน เป็นไง มัน มันเลิศเกิน โอ้โห ได้เพื่อนเก่งก็คือเป็นเพราะหมวกด้วยเพราะว่าหมวกสวย เออ โอเค ถ้าโพสคือปังไม่ไหว มันเลิศอะ มันสง่างาม นะ คือ อ่ะ พอเราทำหมวกเสร็จนะฮะอันนี้เราจะมาปลด achievement นะฮะด้วยการถ่ายรูปนะทุกคนอันนี้ผม ผมจะบอกเทคนิคเอ่อบางบางคนเนี่ยไม่ใช่เทคนิคสิคือบางคนน่ะไม่รู้เป็นเหมือนกันหรือเปล่าคือผมอะ กดแล้วอะถ่ายไม่แชร์ในเฟซแล้วด้วยนะอันนี้แนะนำให้ แนะนำให้ ไปออนในโทรศัพท์นะครับแล้วก็แชร์ผ่าน Facebook นะฮะแล้วก็จะได้เลยแต่ว่าถ้าใครแชร์แล้วไม่ได้เนี่ยให้ออกจากร้านไปก่อนแล้วกดที่ achievement นะฮะให้ให้เอ่อระบบเนี่ย เขานำเอ่อเขาวาร์ปพาเราวาร์ปมาเองนะครับเรายืนอยู่กับที่กดกล้องถ่ายใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้ว แล้วแชร์ Facebook เหมือนเดิมนะฮะเออคราวนี้ได้แน่นอนลองทำซ้ำไปฮะผมทำไป ยี่สิบกว่ารอบเอาเอาอย่างงี้ดีดีกว่าเออเพราะว่าเราเนี่ยพอวาร์ปมาตาม achievement ใช่เปล่าเราเดินทุกคนเดินแล้วก็ถ่ายรูปแชร์เท่าไรก็ไม่ได้แต่พออยู่กับที่แล้วแชร์ปุ๊บได้เลยนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมเนี่ยดันใช้
Oh.
รหัสตัวเด็กอะแชร์เฟซบุ๊ก อันแรกไปก่อนนะ
Whoa.
เฟซบุ๊กเดียวกับที่ใช้กับตัวหลักเนี่ยแหละครับคือ
Huh. Oh.
แชร์ตัวเด็กไปก่อนทุกคนไม่รู้ว่าเป็นเพราะอันนี้หรือเปล่าเลยกลายเป็นว่าพอจะแชร์ที่ตัวหลักอะ มันไม่ได้มันไม่ได้อีโมจิทุกคนเออแต่แต่ตอนนี้ได้แล้วนะฮะลองไปทำตามที่ผมบอกดูนะครับก็วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับAzzarAZakuraขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย